คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าจังหวัดลำพูนครับเป็นจังหวัดที่ครองแชมป์หลายสมัย หลายปีซ้อนนะครับเรื่องของการบริหารจัดการขยะดีเด่น ระดับประเทศครับ วันนี้รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านป่าตึงงาม เทศบาลตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับอีกหนึ่งชุมชนขนาดเล็กนะครับที่ได้รับรางวัลระดับประเทศเหมือนกันเรื่องของการบริหารจัดการขยะดีเด่น ย้อนไปเมื่อปี 2560 ครับ รางวัลนี้ได้มาจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูการบริหารจัดการขยะของชุมชนที่นี่ ว่าเขาทำอย่างไรถึงสามารถได้แชมป์อันดับหนึ่งระดับประเทศติดตามกันได้นะครับในรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมครับ สวัสดีครับลุงกมล
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับลุงกมลครับ
กวาดใบไม้ครับ
โอ้คุณผู้ชมคือบ้านลุงกมลแบบร่มรื่นมาก เพราะว่าแน่นอนคือลำพูนก็ต้องมีลำไย
ครับ
แล้วพอมีลำไยแบบนี้เสร็จใบไม้มันก็ร่วงเยอะมาก
ครับ
คุณลุงกมลนี่คือเก็บเศษใบไม้ลำไยนี่เอาไปไหนต่อครับ
เอาไปใส่ที่ฐานนู่นครับ
อ๋อเหรอครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บตรงนี้
ครับ
อุ้ยใบเยอะเหมือนกันเนาะ
ใบเยอะครับ
แต่จริงๆ ผมเข้ามาบ้านคุณลุงกมลสะอาดมากเลยนะครับ แสดงว่าต้องคอยเก็บกวาดตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
มา เราไม่เคยเผาเลยใช่ไหมลุง
ครับ เอาแค่นี้พอยังครับ
โอเคครับ
ครับ
ซึ่งปกติอย่างบางหมู่บ้านบางชุมชนเขาก็จะเผากันแต่ของลุงนี่คือไม่เผาเลยอ๋อเสร็จแล้วใบไม้ใบลำไยเนี่ยเอาไปไหนต่อลุง
ครับ ไม่เผาครับ เอาไปใส่ที่โน่นครับฐานโน่นครับฐานย่อยสลายนี่ทำปุ๋ยด้วยครับ
อ๋อฐานขยะย่อยสลายเหรอครับลุงครับ
ครับครับ ฐานขยะย่อยสลายนี่แหละครับเวลาใส่
อ๋อคุณผู้ชม
ครับ
คือตรงนี้ก็จะมีทั้งใบลำไยใบกล้วยที่บ้านลุงมีเยอะมาก
ใบกล้วย นี่ใส่สะเบาะ มีใส่ได้หมดครับผักเส้นเปลือกนอผักกาดที่มันย่อยสลายไวๆได้
อ๋อเศษกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะลุง
เนี่ย ครับเศษกับข้าวเนี่ยเวลาเศษกับข้าวมานี่เขาว่าปื๊ด
ปืด
ปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้ถ้ามีเศษอาหาร
ปืด ปืดถ้าเป็นภาษากลางแปลว่าเปิด
เปิด
อย่างเงี้ยนะครับปืดปืดแล้วยังไงครับลุงครับ
ครับ ปื๊ดปื๊ดแล้วมีถ้ามีเศษอาหาร สาดเข้าไปนี่แล้วเราก็กบ
อ๋อ
อย่างนี้ ครับ
คือคุณผู้ชมถ้าเป็นชุมชนอื่นขยะเปียกเขาก็จะกำจัดต่างหากเนาะที่เราไปเห็นกันเขาก็จะแบบขุดหลุมเอาตะกร้าใส่อะไรก็ตามแต่ของลุงกมลนี่คือ
ครับ
ใช้ที่เดียวกันเลย
ครับ
ก็เอาเศษกับข้าวน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงนะ
ข้าวน้ำแกงครับใส่ทั้งนี้
เปลือกผลไม้
เปลือกผลไม้เปลือกขนุนเปลือกสับปะรด
ครับ
ใส่ได้หมดเลยครับ
อ๋อเป็นการปึ๊ดแล้วก็กลบไว้
กบไว้
แล้วลุงต้องใส่น้ำใส่อะไรไหมครับบริเวณนี้
ไม่ต้องใส่ครับเอาธรรมดาครับเพราะไม่ต้องใส่พอดอแล้วสักอย่าง
พอเราก็ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
โอ
เอาไว้ธรร้มดาเฉยๆของมันนี่แหละ
ลุงแล้วเราต้องไว้แบบนี้นานไหมอะกว่าที่เราจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้อะ
ก็ อู้มันสักหลายปีอยู่ครับ
อืม
เนี่ย นี่ลุงออกไปหลายครั้งแล้วเอาไปใส่
อ๋อเหรอครับ
นะครับนี่มันจะเป็นย่อยสลายนะครับ นี่มันจะเป็นดินนะครับนี่
อ๋อ โห คือแบบปุ๋ยชั้นดีเลยเนาะลุงเนาะ
ครับนี่มันเป็นดินนะครับ
อืม
ลุงเอาออกนี่เราก็เปิดตรงนี้ ดึงออกตักใส่กระสอบ แล้วเอาไปใส่ต้นใหญ่ที่บ้านลูกบ้านกำนันนุ่น
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็คือลดต้นทุนเพราะถามว่าปุ๋ยตอนนี้ก็กระสอบหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะลุงกมลเนาะ
ครับ
แต่พอเราได้ปุ๋ยตรงนี้มาแล้วก็ไปใส่ต้นลำไย
มันลดต้นทุนไปเยอะ
ลดต้นทุนเยอะมาก
ครับครับ นี่แหละครับ
อ่ะ อันนี้คือจุดแรกนะครับที่ทางเทศบาลตำบลป่าสากเขาได้นำเสนอผลงานจากบ้านลุงกมลนะครับจนได้รับรางวัลมาแต่จริงๆบ้านลุงกมลก็แยกขยะเหมือนกัน
ครับ ครับ แยก
กระป๋องขวดน้ำพลาสติก
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าคุณลุงเขาแยกกระป๋องขวดน้ำพลาสติกยังไงกันบ้าง
แยก ไปโน่นครับ ครับ
ไปลุงไปพาไปดูเลยครับ
ครับครับครับ
อ๋อลุงแยกแบบนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อแยกเป็นพลาสติกกระป๋อง
ครับ
แล้วก็เป็นขวดแก้ว
ขวดแก้ว ครับ
แยกเสร็จแล้วไปไหนต่อลุง
เอาไปให้เวลากำนันประกาศให้ของเก่าไปเอาไปให้กำนันที่ศาลา พอกำนันรับไว้กำนันก็ขาย
อืม ครับ
ให้พ่อค้าของเก่ามาซื้อไป
อ๋อก็คือทุกหมู่บ้านต้องทำแยกแบบนี้
ครับ
ครับแล้วพอเสียงตามสายพ่อกำนันประกาศปุ๊บก็เอาไปให้พ่อกำนัน
ครับ
แล้วขายเอาเงินไปไหนลุง
เงินนี่กองทุนมันของขยะมีหมู่บ้านครับ
ครับ
ครับกองทุนขยะ ประจำของหมู่บ้าน ขายได้เท่าไหร่กันกำนันก็มีบัญชีไว้อย่างเงี้ย
อื
แล้วเงินตัวนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะ
ม
เวลาคนเจ็บป่วยลูกบ้านเจ็บป่วยที่นอนโรงพยาบาลก็ให้คืนละ200
เหรอ
ครับ
เงินจากการเก็บขยะตรงนี้นะครับพ่อกำนันเก็บไว้สะสมไว้สะสมไว้
ครับครับ ครับ
ใครป่วย
ใครป่วย
เป็นเงินทดแทน
ครับ
คืนละ200ถ้านอนอยู่โรงพยาบาล
ครับถ้านอนโรงพยาบาลครับ
โอ้ดีจังเลยคุณผู้ชม เป็นความคิดของพ่อกำนันที่เยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ย
ถ้าตายได้ 2,000 ตายครั้งเดียวนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ตายครั้งเดียว
ครับได้ 2,000
ครับ อ๋อ แล้วก็เอาไปไหนต่อวันเด็ก
วันเด็กครับกองทุนการศึกษา
ครับ
ทุนการศึกษาของเด็กเนี้ย ลูกๆหลานๆ นี่แหละ
อืม เงินมันก็จะกลับคืนมาจากขยะที่มันแบบดูไร้ค่าดูไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยนะลุงเนาะ
ครับ เราดูครับ
แต่พอแยกแบบนี้มามันก็จะขายได้ง่าย
ขายง่าย
ครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งครอบครัวอีกหนึ่งชุมชนตัวอย่างนะครับต้องบอกว่าบ้านร่มรื่นสะอาดและน่าอยู่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคุณลุงวิทูลคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงเป็นประธาน
ประธานชุมชนปลอดขยะบ้านป่าตึงงาม
เขามีเป็นชุมชนปลอดขยะอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมครับคุณลุง
ถ้าเกี่ยวกับขยะนี่เขาจะเรียกเป็นชุมชน ปกติแล้วชุมชนจะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นหมู่บ้าน แต่ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าชุมชนปลอดขยะ
อ๋อ
ก็เหมือนกับหมู่บ้านปลอดขยะ
ครับ
แต่เพื่อให้สอดคล้องกับของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับ เลยเรียกเป็นชุมชนปลอดขยะ
แล้วก็แต่งตั้งให้คุณลุงเป็นประธาน
พี่น้องชาวบ้านครับเขา
อ๋อโหวตให้
<laughs> พอดีครับ
<laughs> ครับของบ้านลุงวิทูลนี่คือเป็นฐานคัดแยกขยะ
ครับผม
หลายจุดเลย
อันนี้เป็นขยะครัวเรือน4ประเภท
ที่เรามีอยู่แล้วทุกครัวเรือน
ครับ ที่เรามีอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็คือขยะทั่วไปขยะย่อยสลายขยะรีไซเคิลและก็ขยะอันตราย
อ๋อแยกชัดเจนเลย
ครับแยกเป็นขยะครัวเรือน
ขยะอันตรายขยะมีพิษคุณลุงก็จะแยกเป็นถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมมีถ่านไฟฉายแบตเตอรี่นาฬิกาไฟแช็กนี่ก็ได้ครับ
อืม
ง่ายๆครับใส่ขวดโค้ก
ครับ
ขวดเป๊ปซี่ก็ได้เจาะรู
ครับ
ใส่นะครับ
แต่คุณลุงก็จะแยกใส่เป็นถังตรงนี้ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้คือชิ้นถ้าชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่ก็จะใส่ถังนะครับ
ครับ อ๋อมีเศษแก้วแตกก็เอาไว้ตรงนี้
เศษแก้วแตกที่จริงเป็นขยะรีไซเคิล
ครับ
แต่เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายก็ฝากในถังขยะอันตรายไว้ก่อนครับผม
อ๋อก็จะเก็บแยกไว้ให้ชัดเจน
ครับ ครับ
ขยะทั่วไปก็จะเป็นแบบกระดาษอะไรอย่างงี้นะลุงเนาะ
พวกกระดาษพวกพลาสติกครับ ถุงพลาสติกต่างๆเนี่ยพวกกระดาษ
อ๋อ ครับ
ที่มีประโยชน์ก็อยู่ในนี้ครับแต่ถ้าขยะทั่วไปอย่างเช่นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่เก่าขาดพวกทิชชู่ต่างๆ
ครับ
ก็เลือกขยะทั่วไปเหมือนกันแต่เป็นขยะที่ไม่มีประโยชน์เราก็เลยลงถุงดำของเทศบาล
อ๋อเทศบาลเขาจะมีถุงดำแบบนี้ไว้
มีถุงดำครับ
ให้ใส่เป็นขยะทั่วไปนะลุงนะ
ครับผม อาทิตย์หนึ่งมาเก็บ1ครั้งครับสำหรับบ้านป่าตึงงามคือวันอังคาร
อืม ครับ
ปกติแล้วเราจะเก็บไว้ในครัวเรือนไว้ในบ้าน
ครับ
เพื่อแต่พอวันอังคารเราก็ไปเก็บไว้ไปเอาไว้ที่หน้าบ้าน รถขยะก็จะมาเก็บ
ครับ
ครับ
พอเป็นขยะมีพิษขยะอันตรายขยะทั่วไปลุงก็แยกเป็นขวดพลาสติกแบบนี้ต่างหาก
ครับผม
ที่นี่เขาบริหารจัดการถุงแกงยังไงครับ
อันนี้นะครับเป็นสำคัญมากเลย
ครับ
เพราะว่า สมมติตัวอย่างถุงอย่างนี้นะครับ
ครับ
ที่ใส่แกงใส่ ขนมใส่ส้มตำหรือใส่อาหารประเภทต่างๆมานะครับพอเอาอาหารที่ซื้อมาออกไป
อืม
เราบ้านป่าตึงเราก็จะไปบริจาคที่ศาลากลางบ้าน
แต่ต้องทำความสะอาดก่อนใช่ไหมลุงต้องล้างก่อนป่ะ
แต่ก่อนเราไม่ทำครับแต่ก่อนเราไม่ทำแต่ก่อนไปทั้งกลิ่นไปทั้งหนอนไปทั้งแมงวัน
อ๋อ โอ้ย
ครับกำนันตำบลหรือคือผู้ใหญ่บ้านของบ้านนี่แหละนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวบ้านนะครับจัดการหลังจากที่เอาเศษอาหารเอาอาหารออกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนที่จะไปบริจาคนะครับ ขอให้ล้าง
อ๋อล้างก่อน
ครับ สักหนึ่งเที่ยว
ครับ
ครับเอาแค่เที่ยวเดียวก็พอแล้วครับ
อืมอืม
ล้างเสร็จก็ ตากไว้
อ๋อวิธีตากก็ตากแบบนี้
ให้แห้ง อย่างนี้ก็ได้
ครับ
หรือจะใช้ที่หนีบหรือใครจะมีวิธีตากอย่างสะดวกแบบไหนก็ได้ครับ
สะดวกแบบไหนก็ได้เขาเอาไปไหนต่อลุงพอเราได้ถุงจากเราแบบนี้แล้วอะครับ
อันนี้ก็เอาไปบริจาคที่ศาลาของหมู่บ้านเดือนละครั้งครับ
อ๋อเหรอครับ
เดือนละครั้งเอาไปอัดก้อนขายกิโลละ2 บาท
อ๋อต้องอัดเป็นก้อนอีกทีใช่ไหมครับ
เพื่อความสะดวกในการขนส่ง
อ๋อ
ครับ
โอ้คือ เศษอะไรต่างๆที่ได้มาจากเราในแต่ละวันนี่มีค่าหมดเลยอ่ะ
ครับ
ที่บ้านป่าตึงนะครับ
ครับแต่ก่อนเราก็
อืม
ทิ้งกันเรี่ยราด
ครับ
ครับทำให้เกิดมลภาวะต่างๆมากมายทั้งน้ำทั้งกลิ่นทั้งหนอนทั้งเหม็น
อืม
แมงวันเยอะแยะครับ
ครับ
ครับ หลังจากอันนี้เราก็จะไปจัดการ
เอาไปไหนต่อครับลุง
ขยะ เศษอาหารไปจัดการอย่างถูกวิธีตามนโยบายของ รัฐบาลของจังหวัดและของเทศบาลตำบลป่าสักที่เราจัดการกันมาเป็นเวลานานแล้ว
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งในเรื่องของการจัดการขยะเศษขยะเปียกแบบนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อลุงก็ขุดหลุมแบบนี้เหมือนกันแหละครับ
ครับผม
ก็เอาเศษกับข้าวทิ้งตรงนี้เลย
ครับ ก่อนจะทิ้งผมขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะครับว่า
ครับ
การใช้ถังเนี่ยเราใช้กันยังไงนะครับ ถังดำนี่คือถังกำจัดเศษอาหารตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและของจังหวัดลำพูนและของเทศบาลตำบลป่าสักนะครับ
ครับ
วิธีการก็คือ เราหาสถานที่ รำไร นะครับอย่าให้ร้อนจัด
สถานที่รำไรอ๋อ
รำไรอย่าให้ร้อนจัดถ้ามีต้นไม้ใหญ่ใต้ต้นไม้ก็ยิ่งดี ที่ไม่ให้ร้อนจัดเพราะว่าถังจะเปราะแตกหัก
อืม
นะครับ ครับ ต่อมาก็ขั้นตอนที่สองก็คือเตรียมการขุดหลุม นะครับ แต่ก่อนเราใช้วิธีเจาะก้นครับ
ครับ
เจาะก้นแบบนี้นะครับ ตัดก้น หลังจาก ผมใช้ไปแล้ว <coughs> ถังแรก พอจะย้ายถัง ผมย้ายไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า เวลาใส่เศษอาหารเกือบเต็มดึงไม่ขึ้นครับ
มัน อ๋อ
มันติดก้นถัง
ครับครับ
พอติดก้นถังผมก็ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ เลยทดลองใช้วิธีตัดก้นแทนที่จะเจาะ
ครับ
นะครับตัดเนี่ยประมาณสักนิ้วกว่าๆ2 นิ้ว
ครับ
จากก้นถังขึ้นมานะครับ ก็ทำการทดสอบ คราวนี้ย้ายง่ายเพราะดึงขึ้น
อ๋อ
ครับนะ
<chuckles> เออลุงก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับผมครับคืออันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
นะครับ แล้ววิธีขุดหลุมนะครับแต่ก่อน เราขุดหลุม2 ส่วน อยู่บนดิน1 ส่วน
ครับ
ครับแบ่งถังเป็น3 ส่วนนะฮะ เดี๋ยวนี้เราขุดเหมือนกัน2 ส่วนเหมือนกันอยู่ในดิน แต่เราจะขุดอีกส่วนหนึ่ง หลังจากที่วางถังลงไป2 ส่วนนะครับ
ครับ
ที่ก้นถังเราขุดต่อไปอีก1 ส่วน ให้เล็กกว่า ก้นถังเล็กน้อย
อ๋ออีก step หนึ่ง
อีก step หนึ่ง
ครับ
ช่วงที่สอง อันนี้สำคัญมากเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น พอเราเอาเศษอาหารเนี่ยมันมีทั้งน้ำมีทั้งอะไรผสมปนเปอยู่ในนั้น
อื
ถ้าเราไม่ขุดต่อนะครับ
ม
ดินที่ก้นนี่มันจะแข็ง
ครับ
พอเราใส่ไปการย่อยสลายนี่ลำบาก
อ๋อ
ยาก แต่ถ้าเราขุดลงไปอีก พอเราใส่ไปข้างๆกับพื้นที่ที่เป็นดินมีเยอะ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ พอเราใส่ไป แมลงต่างๆที่อยู่ใต้ดินสามารถออกมาได้ จากที่ก้นถังออกแนวดิ่งนี่ออกมาไม่ได้
อืม
แต่ข้างๆนี่จะออกมาได้ช่วยกันกินเศษอาหาร
อ๋อ
อันนี้คือวิธีการ
โหย
นะครับ
ไม่ได้จะมาทำแบบทั่วๆไปนะมันต้องมีหลักวิชาการเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
<laughs>
ต่อไปเราไปดูของจริงครับ
อ่าของจริงที่
ที่ใช้อยู่ทุกวัน
ลุงทำอยู่ปัจจุบันนี้
ครับ ครับ จากคณะดูงานที่มานะครับ
ครับ
ชาวบ้านที่มาดูงานหรือส่วนราชการเขาจะมีปัญหาที่ชาวบ้านไม่สามารถดำเนินการต่อได้คือหนึ่งกลิ่น สองหนอน
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่
ครับเพราะถังดำนี่จะหมักหมมอยู่ในนี้
เออ
ผมก็ทดลองมาก็ เป็นปีที่5แล้วมั้งครับที่ใช้ตัวนี้
ครับ
ก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้าเราปรับสภาพหน่อย กลิ่นจะหายไหมหนอนจะหายไหม ก็มาประสบความสำเร็จ
อืม
พอสมควรนะครับต่อมา วิธีการก็คือนะครับ หลังจากที่เราเปิดถังท่านดูได้เลยครับ
ครับ
หนอนไม่มีนะฮะนี่ผมใส่
อืม
เกือบทุกวัน
อ๋อ
ครับเพราะผมมีหลายหลุม
ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีหนอน
กลิ่นก็เบาบางลงเยอะเลย
ครับ
นะครับวิธีการก็คือเศษอาหาร เหมือนเดิมนี่แหละครับ
ครับ
พอเราเอามาเราใส่นะครับนะ ใส่เศษอาหาร วิธีการก็คือ นี่ครับ3กำมือ
อะไรครับลุงอันนี้
ดินแห้งธรรมดา
อ๋อ
ดินแห้งที่เราขุดหลุมเนี่ย ที่ได้จากหลุมเราเก็บไว้อย่าเอาไปทิ้ง3กำมือครับทุกครั้งที่เราใส่เศษอาหาร
ครับ
โรยลงไป
อื
ดิน3กำมือจะช่วยดูดซับ
ม
น้ำที่มากับอาหาร
ครับ
นะครับ ช่วยดับกลิ่นช่วยให้การย่อยสลายเร็วขึ้น ช่วยให้สัตว์ใต้ดินที่จะมากินเศษอาหารมีที่พักพิง ไม่ท่วมน้ำตาย
ครับอ๋อ
<laughs> ครับ วิธีนี้ได้ผลดีมาก แล้วก็ คณะดูงานหรือ หน่วยงานต่างๆที่เอาไปใช้ นะครับ ตอบรับกันมาว่า
วิธีแบบนี้ด
ทำได้แล้ว สำเร็จีแล้วทำได้แล้วครับครับ
สำเร็จ ครับครับ
ครับ
อ๋อใช้วิธีแบบนี้นี่เอง
และ ครับ ไม่มีหนอนไม่มีกลิ่นเบาบางมากครับเสร็จแล้วก็ปิดของผม
ครับ
เรียกว่า ทฤษฎีถังดำกับดิน3กำมือ
ทฤษฎีถังดำดินสามกำมืออ๋อ
ครับถ้าใส่มากกว่า3กรัมมันก็จะเต็มเร็ว
ครับครับ
ถ้าใส่น้อยมันก็ประสิทธิภาพมันก็จะน้อยครับ
สามกำมือกำลังดีแล้วเศษดินก็เอามาจากที่เราขุดตรงนี้แหละ
ก็ ใช่ครับขุดแล้วกองไว้เก็บไว้ถ้าไม่มีก็ไปหาดินในบ้านเรานี่แหละ
ก็สามารถใช้ได้เลย ครับ
แต่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องให้แห้งนะครับนะ
แล้วก็ต้องอยู่ในที่
ที่ร่ม
รำไรร่มๆแบบนี้หน่อย
รำไร ครับ
ไม่ได้แดดเกินไปแล้วก็ไม่ได้ร่มจนเกินไปเนาะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ของชุมชนป่าตึงงามนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฐานซ้ำไปซ้ำมานะครับซ้ำไปซ้ำมาอย่างไรเดี๋ยวจะให้ลุงสมเจตเป็นผู้แนะนำลุงสมเจตสวัสดีครับ
ครับ
ฐานซ้ำไปซ้ำมาลุง เขาอะไรซ้ำไปซ้ำมาบ้างครับ
อ๋อ ถุงนี้ เราซื้อมามันยังใหม่อยู่เราไม่ต้องเอาทิ้ง
อ๋อมันกลับเอากลับมาใช้ใหม่
ครับ
โอ้เก็บไว้อย่างนี้เยอะเลยนะคุณผู้ชม
โอ้ ถ้า
คือถุงพลาสติก
มีอะไรเขาก็มาเอานี่ไป
อ๋อ
ใส่ของ ใส่ผักกาดใส่อะไร
ก็ใส่อันนี้ได้ใช้ซ้ำก็คือที่มาของคำว่าซ้ำไปซ้ำมา
ใส่ได้ ครับ ครับ
ครับอีกหนึ่งตู้อีกหนึ่งกล่องที่เรายังไม่เคยเห็นที่อื่นทำก็คือตรงนี้ที่ทิ้งผ้าแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว
เอาที่ใช้แล้วนี่ถ้าเราไม่ใช้ก็ถ้ามันนี่ก็เราพันอย่างนี้
ออกมาแบบนี้เลย
แล้วก็ใส่ อย่างนี้
อ๋อทิ้งไว้ตรงนี้
แล้วเวลา เทศบาลเขามาเก็บเราไปขยะมีพิษ
อื
ขยะมีเชื้อ
ม อันนี้คือซ้ำไปซ้ำมาได้นะแต่อันนี้ซ้ำไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้คือทิ้งอย่างเดียวแต่ก็ต้องทิ้งแยกทิ้งให้ถูกด้วย
ครับทิ้งอย่างเดียว ครับ
อ๋อก็จะแยกตู้ไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ของคุณลุงเองก็จะมีแบบถังขยะ ที่แตกต่างกับของที่อื่นเหมือนกัน
ครับ
ของลุงเป็นทำเองเหรอครับลุงครับ
ทำเอง
อืม เจาะถังมาเนาะ
ถังมาก็ วาดไปตามมัน
เป็นรูปหัวใจกลับหัว
<laughs>
เออเออเออได้นะได้ได้ได้ขยะแบบนี้
ถ้าเอาไม้นี่มันก็ปีสองปีมันก็ผุละอันนี้มันนานแต่ต้องลงทุนหน่อย
เนาะ อืม อ๋ออันนี้คุณลุงก็เก็บน้ำมันพืชไว้ด้วยเหมือนกัน
เพราะเวลามันเหลือแล้วมันทิ้งนี่ดำเราก็มาใส่
ครับ
เราไปเอาละ
เพราะว่าคือน้ำมันพืชไม่ควรจะทอดซ้ำอยู่แล้ว
ครับ
พอใช้เสร็จเหลือก็ให้เอามาทิ้งตรงนี้
ครับ
ก็จะเก็บเป็นปี๊บไว้เลยก็ปี๊บนึงก็หลายร้อยเหมือนกันนะลุงเนาะ
เปรี้ยว 200
นั่นเลยสิ
แต่มันไม่เต็มปิ๊บ
แพงเหมือนกันนะเนี่ย
แต่เรา เหลือก็ใส่ขวดไว้เอาไป
ครับ อืม
ปิ๊บเนี่ยไม่เต็มง่ายหรอก
ขยะถังขยะทำเองแล้วก็ตู้อันนี้แต่เดิมมันคือตู้กับข้าวใช่ไหมลุง
เนาะทำเอง
เหรอครับ
ตู้ ต้องทำมาอย่างนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ไปเห็นเขามา
อ๋อแบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย
แต่ เนี่ย
กระป๋องสเปรย์ที่ทิ้งหลอดไฟเออ
ครับ
บางทีจุดทิ้งหลอดไฟบ้านเรานี่หาทิ้งยากเหมือนกันเนาะ ของลุงก็คือทำไว้เองเลย
ถ้ายาวนี่เราต้องเอาโผล่ขึ้นไป อันนั้นมัน สั้น
อืม จัดการเป็นสัดเป็นส่วนเป็นหมวดเป็นหมู่แบบนี้มันก็จะง่ายเนาะ
ครับ
เวลาเราจะต้องกำจัดแต่ละครั้งอย่างนี้นะลุงเนาะ อ๋อลุงมีน้ำหมักแจกฟรีด้วยเหรอครับลุง
ครับ
น้ำหมักทำจากอะไรอะเศษผลไม้อ๋อ
เศษผลไม้
ครับ
เศษผลไม้
ก็คือ ไหนทุงลุงพอได้เปลือกผลไม้ทิ้งตรงไหนทิ้งข้างบนเหรอ
ใส่ถุงนี้ เนี่ย
อ๋อทิ้งตรงนี้
ครับ
ครับ พอทิ้งเสร็จอู้เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะ
แล้วเราใส่อะไรไหมครับมีส่วนผสมอะไรไหมอ่ะ
มันก็เอานี้ใส่บ้างเนี่ย
ครับ
ของ
พอดออ่ะ
พอรออะไร
อ๋อเป็นน้ำหมัก
เขาเอามาแจก
ครับ
ใส่
ก็หมักสะสมไว้เออแต่กลิ่นไม่มีเลยนะครับแล้วก็ใครจะเอามาเอาก็คือลุงแจกฟรีเลย
ก่อนขวดมันนี่มีเยอะแล้วเขาเอาไปหมดละ
เอาไปใส่อะไรได้ครับลุงน้ำหมักที่เป็นผลไม้
ไหน ผม
พอได้น้ำมาแล้วอะครับ
เอาไปรดเนี่ยรดสวนรดอะไรเนี่ยรดผัก
อ๋อ
แต่ต้องถ้ามันถังเนี่ยเราต้อง ใส่น้ำผสมน้ำหน่อยถ้าหัวมันร้อน
ครับ อื
ต้องมันเย็นเนี่ยเขียวดีนะ
ม ครับ
เนี่ย
ก็คือได้ปุ๋ยชั้นดีเลยจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในบ้าน
ครับ
บางทีบางคนอาจจะไม่เห็นค่ามันเนาะ
ครับ
แต่พอชุมชนป่าตึงงามนี่คือสามารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เกิดมูลค่าได้เศษใบไม้ใบตองเปลือกใบลำไยอะไรลุงก็เอามาใส่ในถังนี้เหมือนกัน คุณผู้ชมครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมชุมชนป่าตึงงาม เทศบาลตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ถึงได้เป็นแชมป์ระดับประเทศนะครับ สำหรับการบริหารจัดการขยะดีเด่นครับ เพราะด้วยความร่วมมือของสมาชิกในชุมชน รวมถึงการบริหารจัดการของจังหวัดที่ดีนะครับ กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการขยะจังหวัดอื่นๆ หน่วยงานอื่นๆ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาศึกษาดูงาน อย่างบางจังหวัดอะเป็นรองแชมป์มาโดยตลอด อยากเป็นแชมป์บ้างก็มาศึกษาดูงานที่นี่ได้เช่นเดียวกันครับ อย่างน้อยถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ไม่มีโอกาสได้มาศึกษาดูงาน ดูรายการของเราในวันนี้ โลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม สามารถเอาไปบริหารจัดการขยะได้แล้วจะได้เป็นแชมป์เหมือนกับชุมชนป่าตึงงามแห่งนี้ รวมไปถึงจังหวัดลำพูนแห่งนี้ครับ นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างของชุมชนเรื่องของการจัดการขยะดีเด่น น่าสนใจทีเดียวนะครับ สำหรับการที่เอาไปต่อยอดในชุมชนของคุณผู้ชมกันเองครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป เราจะไปดูชุมชนไหน เขามีการบริหารจัดการขยะอย่างไร ติดตามกันได้ใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ